สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านได้ชมนี้นะครับก็เป็นคุณโจ้นะครับหรือโจ้สุรินทร์ทีวีนะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับที่ออกมาแบ่งปันความสุขนะฮะ ในเรื่องของโครงการช่วยเหลือยามยากนะครับที่หน้าร้านที่เขาซื้อแฟรนไชส์จาก Cafe Lion ไปนะครับอยู่ตรงบริเวณ ปั๊มปตท โรบินสันนะฮะตรงอยู่ตรงข้ามเลยนะครับตรงข้ามกับปั๊มนะครับที่เป็นร้านกาแฟอยู่ก็มีโอ่งมังกรใส่ข้าวไว้ให้ คนยามที่ว่ายากนะครับมาตัก นะครับฉะนั้นอย่างที่ผมนำเรียนมาแล้วนะครับคำว่ายามยากกับ ยากไร้จะต่างกันนะฮะยามยากก็คือยามไม่มีเงินที่จะ ใช้ ในครัวเรือนนะฮะก็มาตักข้าวสารแล้วก็เงินส่วนที่เหลือท่านก็เอาไป ซื้อกับข้าวกับปลาทานกันนะครับนี่คือโครงการหนึ่งนะครับที่ เพื่อนสามารถที่จะเดินทางต่อนะครับ คือพลังความดีอยู่ที่ตัวเรานะครับ ก็ของสายบุญสุรินทร์ทีวี ก็ขอบคุณโจ้นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเพราะว่าสายบุญสุรินทร์ทีวีนี่เขาทำบุญหนักมากนะฮะ ในไม่ว่าในเรื่องของงานกฐินงานบุญต่างๆถุงปันสุขต่างๆนะครับ ในส่วนของเรา ของ Cafe Lion ก็ทำเกี่ยวกับงานแจกข้าวสารแบ่งปันกันนะครับโครงการช่วยเหลือยามยากที่ผมทำอยู่นะครับในช่วงท้ายคลิปนะฮะก็จะเป็นของไทยทีวีสีช่อง เจ็ดนะครับเรื่องจริงผ่านจอที่ได้มาสัมภาษณ์แล้วทำคลิปออกไปสู่ สาธารณชนให้ได้รับชมนะฮะ ก็ รับชมกันยาวเลยนะครับขอขอขอบคุณครับ
ผมสมเกียรติทวีงามนะครับอายุห้าสิบปี ปัจจุบันก็เปิดร้านกาแฟ สดชื่อว่า Cafe Lion นะฮะ
ร้าน Cafe Lion ร้านกาแฟสุดชิลในจังหวัดสุรินทร์เปิดขายมากว่า แปด ปีแล้ว โดยมีคุณสมเกียรติทวีงามเป็นเจ้าของร้าน ซึ่งตลอดที่เปิดร้านมาคุณสมเกียรติได้เห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านในละแวกนั้น จึงมีแนวคิดอยากจะช่วยเหลือ ด้วยการนำกำไรส่วนหนึ่งมาเปลี่ยนเป็นข้าวสารไปวางไว้บริเวณหน้าร้าน ให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนได้นำกลับไปหุงทานที่บ้านแบบฟรีๆครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นมาจากที่ครั้งหนึ่ง เขาเคยประสบปัญหาทางด้านการเงิน ไม่พอกินไม่พอใช้มาก่อนทำให้รู้ถึงความลำบาก เมื่อตั้งตัวได้จึงตั้งโครงการช่วยเหลือยามยากขึ้น
โครงการช่วยเหลือยามยากเนี่ยเรามองตรงๆว่าเราจะส่งผ่าน ในจังหวะที่ท่านครอบครัวท่านไม่มีเงินนะครับท่านก็มาตักไปเลยในจำนวนที่ท่านคิดดูว่า กี่วันที่จะส่งผ่านชีวิตท่านอาจจะปลายเดือนอีกห้าวันท่านก็ตักคำนวณไปประมาณห้าวันนะฮะเอาไปทานกันเลยคำว่ายามยากนะครับ ไม่ได้ว่าส่งผ่านยากไร้นะครับเราส่งผ่านไม่ได้ในส่วนตรงนั้นนะครับโครงการนี้เรา เรียกว่าโครงการช่วยเหลือยามยากนะครับ คือไม่มีก็มาตักไป
กว่า หก ปีที่ภาพการแจกข้าวสารของคุณสมเกียรติเป็นที่พบเห็นต่อคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาและลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนในร้านทำให้เขาได้รับคำชื่นชมและก็กลายเป็นที่รู้จักกันไปทั่วจังหวัดจึงทำให้หลายๆคนต่างอาสาเข้ามาร่วมทำบุญกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ
ก็รู้สึกดีที่เขามีน้ำใจ บริจาคช่วยเหลือคนยากคนจนมาตลอดข้าวสารเขาก็ตั้งเอาไว้ตรงนี้นานแล้วค่ะ
ขอขอบคุณครับขอขอบคุณจริงๆครับ ที่มี อย่างนี้มาอยากให้มีเรื่อยๆไป
เรื่องจริงผ่านจอ